She my best friend, yeah, we not a couple.
จรวดต่อต้านรถถัง FGM-148 Javelin ของกองทัพสหรัฐอเมริกา ในสงครามระหว่างรัสเซียและ ukraine เราจะเห็นได้ว่ากองทัพรัสเซียนั้นสูญเสียรถถังเป็นจำนวนมาก เนื่องจากจรวดต่อต้านรถถัง javelin มันเหมือนกับฝันร้ายของกองทัพรถถังรัสเซีย มันทำให้กองทัพรถถังของรัสเซียไม่สามารถลุกคืบเข้าไปโจมตี ukraine ได้อย่างง่ายๆ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับจรวดต่อต้านรถถัง FGM-148 Javelin ของกองทัพสหรัฐอเมริกา จรวดต่อสู้รถถัง FGM-148 Javelin ผลิตโดยบริษัท Lockheed Martin เข้าประจำการในกองทัพสหรัฐเมื่อปี ค.ศ. 1996 ทดแทนจรวดต่อสู้รถถังแบบ M47 Dragon ปัจจุบันมีประจำการในกองทัพบกและนาวิกโยธินสหรัฐ และกองกำลังของประเทศอื่นๆ ประมาณ 20 ประเทศ เช่น อังกฤษ เอสโตเนีย ออสเตรเลีย บาห์เรน จอร์เจีย อินโดนีเซีย จอร์แดน ลิทัวเนีย นอร์เวย์ ซาอุดิอาระเบีย ukraine เป็นต้น จรวดต่อสู้รถถัง javelin มีระยะการยิงที่ 2.5 ถึง 4.75 กิโลเมตรขึ้นไปแล้วแต่รุ่น ใช้หัวรบแบบแทนเดม สามารถเจาะเกราะปฏิกิริยาระเบิดแบบ ERA ได้ นำวิถีด้วยอินฟราเรด หรือพูดง่ายๆก็คือ มันล็อกเป้าด้วยความร้อน มีคุณสมบัติยิงแล้วลืม เมื่อทำการยิงจรวดออกไปแล้ว จรวดจะนำวิถีพุ่งเข้าหาเป้าหมายด้วยตนเอง โดยที่ผู้ใช้สามารถหลบเข้าที่กำบังได้ทันที ไม่ต้องเล็งเป้าหมายไว้ตลอดเวลา จนจรวดกระทบเป้าหมาย เหมือนจรวดต่อสู้รถถังแบบนำวิถีด้วยเส้นลวด เช่น TOW ส่งผลให้กำลังพลมีโอกาสอยู่รอดมากกว่า จุดเด่นของ javelin อยู่ที่โหมด Top Attack คือจรวดจะไม่พุ่งเข้าหารถถังตรงๆ เหมือนจรวดต่อสู้รถถังทั่วไป แต่จะทำการยิงขึ้นไปในมุมสูง จากนั้นจรวดจะพุ่งลงมาเข้าหารถถังเป็นวิถีโค้งจากด้านบน ซึ่งเป็นจุดที่รถถังมีเกราะบางมากที่สุด ส่งผลให้รถถังถูกทำลายได้อย่างง่ายดายจากด้านบน นี่คือสภาพของรถถังที่ถูกจรวด javelin เล่นงาน ถึงแม้จรวดต่อสู้รถถังแบบ javelin จะเป็นจรวดต่อสู้รถถังที่มีประสิทธิภาพ แต่มันก็มีข้อเสีย ข้อเสียของ javelin คือมีราคาแพง ข้อมูลเมื่อปี ค.ศ. 2019 ระบุว่าจรวดลูกหนึ่งมีราคาสูงถึง 174,000 เหรียญ ซึ่งราคานี้เป็นราคาที่กองทัพสหรัฐจัดหาเป็นจำนวนมาก ถ้ายอดสั่งซื้อน้อย ราคาต่อหน่วยก็อาจจะสูงขึ้น เมื่อรวมกับค่าใช้จ่ายอื่นๆแล้ว ก็ต้องใช้งบประมาณในการสำรองจรวดไม่น้อยเลยทีเดียว ถึงแม้จรวดต่อสู้รถถังแบบ javelin จะมีราคาที่แพง แต่ประสิทธิภาพของมันนั้นต้องยอมรับว่าสุดยอดเลยจริงๆ ในสงครามระหว่างรัสเซียและ ukraine รถถังรัสเซียติดทั้งตะแกรงและเกราะ active ก็ไม่สามารถกัน javelin อยู่ มาดูสภาพรถถังและยานเกราะของรัสเซีย คือป้อมปืนของรถถังได้บินหายไปเลย ไม่ก็ฉีกหายไปทั้งคัน เพราะ javelin มันโจมตีจากด้านบนของป้อมปืนรถถัง จนตอนนี้คน ukraine กำลังมองว่าเครื่องยิงจรวด javelin คือเทพผู้พิทักษ์ของพวกเขา มันก็เลยมีภาพมีมในหมู่ชาว ukraine เป็นรูปนักบุญผู้หญิงกำลังอุ้มปืน javelin เป็นมีมที่ถูกสร้างขึ้นมา อาวุธต่อต้านรถถังลักษณะนี้ที่จริงแล้วรัสเซียก็มี เชื่อว่าคงมีประสิทธิภาพไม่ต่างกัน แต่เพราะ ukraine เลือกรบแบบตั้งรับ ไม่ได้ขนรถถังหรืออาวุธหนักขนาดใหญ่อย่างอื่นมาชนมากนัก อาวุธยุทโธปกรณ์รัสเซียก็เหนือกว่ามาก ทางรัสเซียจึงไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธลักษณะนี้ นั่นจึงทำให้อาวุธของทาง ukraine มันเลยดูเด่นขึ้นมา ก็คงต้องดูกันต่อไปละครับ ว่าเจ้า javelin จะช่วย ukraine ได้มากแค่ไหน และสามารถช่วยกดดันให้รัสเซียยอมเจรจาดีๆด้วยได้หรือไม่ ถ้าได้มันก็ดี และผมเชื่อว่าทุกคนในโลกก็หวังให้เป็นเช่นนั้น หวังว่าสงครามระหว่างรัสเซียและ ukraine จะได้ยุติลงเร็วๆนี้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องจรวดต่อสู้รถถัง javelin ถ้าหากเรื่องที่ผมได้เล่ามานี้มีข้อผิดพลาดประการใด ขอให้เพื่อนๆโปรดช่วยคอมเมนต์ข้างล่างคลิปให้ด้วยนะครับ ทีมงานของเราจะทำการปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นไปอีก และหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ขอให้เพื่อนๆโปรดช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณมากๆที่รับชมคลิปของเราครับ ขอบคุณครับผม